สวัสดีจ้าสบายดีค่ะ เอฟ ซี ที่เคารพรักทุกผู้ทุกคน ที่กำลังเข้ามาติดตามรับชมทางช่องนําพร ภัทราในขณะนี้นะคะ นําพรก็ยินดีต้อนรับ เอฟ ซี ที่เคารพรักทุกๆท่านนะคะ ทุกบ้านทุกหลัง เข้าสู่ช่องน้อยๆของนําพร ภัทราคือเก่านะคะ อี พี ของนําพรส่วนมากนะคะ เอฟ ซี จ๋าส่วนมากนําพรจะเน้นให้สาระน่ารู้ให้ความรู้ หรือนำเอาหัวข้อข่าวมาวิเคราะห์ เพื่อให้ เอฟ ซี ที่เคารพรักทุกๆท่านได้ ตามสถานการณ์โลกภายนอกให้ทันให้รู้เท่าทันนะคะ ยังไงข่าวก็คือข่าวบางครั้งระหว่างข่าวกับข้อเท็จจริง มันจะผสมปนเปกันอยู่อย่างนั้น แต่ตอนนี้นะคะนําพรจะเอาข้อเท็จจริงมานำเสนอกับ เอฟ ซี นะครับ อี พี นี้นะคะมันอาจจะเป็นเรื่องเซนซิทีฟสำหรับพี่น้องชาวไทยพุทธนะคะ ก่อนที่นําพรจะพา เอฟ ซี ลงมาล้วงลึกนะคะนำมาวิเคราะห์ช่วยกันในวันนี้นะคะสำหรับ เอฟ ซี ท่านไหนที่ดูแล้วลืมกดนิ้วโป้ง ลืมกดไลค์ให้กับช่องของนําพร ก็ขอความกรุณานะคะ ช่วยกดนิ้วโป้ง กดไลค์ให้ด้วยนะคะ หรือใครยังไม่กดติดตามยังไม่กด subscribe นะคะ ก็ขอความกรุณาช่วยกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ ออกไปให้ช่องของนําพร ภัทราเติบโตตามเพื่อนๆบ้างนะคะนะคะจะถือว่าเป็นพระคุณอย่างสูงนะคะอ่ะทีนี้เราวกกลับมาถึงประเด็นที่นําพรจะได้นำมาบอกมากล่าวนะคะ หลังจาก อี พี ที่แล้วนําพรได้นำข้อกฎหมายและก็ข้อคิดเตือนใจเกี่ยวกับ ประเทศไทยเรากำลังจะเข้าสู่เทศกาลสงกรานต์ festival นะคะ ก็ได้เอา ความรู้มาฝาก เอฟ ซี ที่เคารพรักทุกๆท่านเป็นที่เรียบร้อยแล้วทีนี้เรามาฟังคลิปนี้เกี่ยวกับความรู้สึกของพี่น้องชาวพุทธ ความเซนซิทีฟนะคะในความเชื่อและพลังศรัทธาของพี่น้องชาวพุทธเราจะรู้สึกอย่างไร เมื่อมีข่าวเช้าโชว์ในแวดวงผ้าเหลืองเกี่ยวกับอะไร พระมั่วสีกาจนสีกาตั้งท้องนะคะสีกามั่วกับพระ ใครน่าละอายกว่ากันนะคะ การนำใครมาบวชขาดการกับตรวจสอบวิเคราะห์เช็คประวัติให้ดีๆนะคะนี่คือนี่คือข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นในสังคมไทย บางคนนะคะพ้นคุกมาก็มาบวชเป็นพระ บางคนไปกระทำความผิดใดๆมาก็วิ่งเข้าหา วัดเพื่อหาที่พักพิงทางใจนะคะ ถ้าคุณสำนึกได้ ทั้งจิตใจนะคะ ทั้งร่างกายของคุณ คุณมีความพร้อมทั้งร่างกายและจิตใจ พร้อมที่จะไป อาศัยใต้ร่มผ้ากาสาวพัสใต้ร่มพระบรมโพธิสมภารไปด้วยจิตใจบริสุทธิ์บริสุทธิ์เป็นผู้บริสุทธิ์อันนี้น่าเคารพนับถือนะคะก่อนอื่นนำพรต้องกราบประทานอภัยพี่น้องชาวพุทธทุกๆท่าน พระดีๆมีเยอะนะคะแต่พวกอีแอบที่ไปแอบอยู่ภายใต้ ร่มผ้ากาสาวพัสนั้นมีเยอะทุกวันนี้นะคะดังนั้นการที่เราจะไปเลือกไหว้พระพี่น้องเราชาวพุทธ คิดหนักนะคะทุกวันนี้คิดหนักตามที่เราได้ดูข่าวนะคะที่เราไม่ต้องไปดูที่อื่นนะคะข่าวที่เฉาโฉที่จังหวัดลำพรเนี่ยไม่ไกลกับบ้านลำพรนะ ไม่ถึงยี่สิบกิโลนะคะซึ่งเป็นข่าวมาเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยนะคะพระ มั่วสีกาจนตั้งท้องนะคะแล้วก็มีวงเงินแพร่สะพัดในวัดนั้น เป็น หลายสิบล้านนะคะทีนี้พอเจ้าหน้าที่พอเรื่องมันแดงนะคะเจ้าหน้าที่ตำรวจตามจับได้อีกจังหวัดหนึ่งเจอยาบ้าและก็ เอ่อ อาวุธปืน สองกระบอกพร้อมบรรจุ ลูกกระสุนเรียบร้อยอีกลูกกระสุนอีกจำนวนมากที่พร้อม จะบรรจุกระสุนได้ทันทีเมื่อมันหมดในแม็กที่เขาบรรจุไว้แล้วนะคะแล้วอย่างนี้จะเรียกว่าพระได้ยังไงคะ เอฟ ซี จ๋าเมื่อเรามาดูข่าวแบบนี้รู้สึกสะท้อนใจเรามามองในมุมมองของพระนะคะเจ้าหน้าที่ตำรวจ แต่ก่อนนะคะคิดย้อนหลังเมื่อ สามสิบสี่สิบ ปีให้หลังเจ้าหน้าที่ตำรวจจะไม่ได้ไปตรวจสอบสารเสพติดตามวัดนะเพราะวัดจะเป็นสถานที่ที่ทุกคนให้ความ เคารพนับถือและเชื่อถือในคำตักเตือนของพระภิกษุสงฆ์ใช่ไหมคะแต่ทุกวันนี้นะคะ อาทิตย์ละครั้งหรือเดือนละครั้งเจ้าหน้าที่ตำรวจจะต้องไปตระเวนตรวจฉี่ตรวจหาสารเสพติดตามวัดวาอารามต่างๆและก็จะจับสึกได้บ่อยๆนะคะไปเจอฉี่ม่วงนะคะฉี่ม่วงไม่ใช่ฉี่ม่วงเพราะว่าการ รับประทานยารักษาโรคจากการที่พระอาพาธนะ แต่ฉี่ม่วงจากสารเสพติดบางวัดก็ไปเจอยาบ้าสารเสพติดต่างๆนะคะนี่คือแวดวงที่เป็นสถานที่ที่พี่น้อง ผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนความทุกข์ทางใจต้องการไปเป็นที่พึ่งหาที่พึ่งที่สงบร่มเย็นของจิตใจนะคะเมื่อไปเจอพระในรูปแบบนี้จะทำยังไง นะคะแล้วจะหาที่พึ่งอย่างแบบไหนที่จะเป็นที่สงบร่มเย็นได้เราจะรู้ได้ยังไงว่าใครคือพระที่มีจิตใจใสสะอาดบริสุทธิ์นะคะเป็นสาวกขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นสาวกของพระศาสดาตัวจริงหรือใครคือ เหลือบ ลิ้นไรไปแอบแฝงอยู่ในใต้ร่มผ้ากาสาวพัสนะคะเราก็จะเห็นตามหน้าข่าวทีนี้เรากลับมาดูสีกาหญิง คุณสุภาพสตรีที่ไปปฏิบัติธรรม ไปถือศีลไปปฏิบัติธรรมที่วัดโดยเฉพาะตามวัดป่านะคะตามวัดป่าหรือตามสถานที่ปฏิบัติธรรมต่างๆและทีนี้เกิดการที่แบบว่า ล่วงเกินซึ่งกันและกันระหว่างพระกับสีกา เราหันมามองในมุมของผู้หญิง คุณไม่ละอายแก่ใจเลยเหรอคนที่คุณมีใจปฏิพัทธ์ต่อนั้นหัวโล้น ห่มเหลือง คุณจะยังอยากมีความรู้สึก คิดนอกเหนือออกไปจากคำว่าพนมมือไหว้ด้วยใจบริสุทธิ์ไหมต่อให้พระโอเคละพระไม่ใช่พระอิฐปูนกรณีที่ไม่ใช่พระแท้นะคะกรณีที่พระยังไม่ปรงกิเลสหมดนะคะมาพูดเกี้ยวพาราสีหรือมาหยอกล้อสัญชาตญาณเพศผู้ก็ย่อมอยากหยั่งน้ำดูว่าน้ำนั้นจะเย็นหรือจะร้อนสัญชาตญาณของผู้ชายก็อยากจะหยั่งเชิงว่าผู้หญิงคุณมีความรู้สึกยังไงในเมื่อเปิดทางให้เขาก็รุกนะอย่าลืมนะว่าพระบาง คนที่ไปบวชพระ ก็ไม่ได้ ละซึ่งกิเลสซะทั้งหมดนะคะ ศีลที่ถือสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อก็ถือไม่หมดถ้าสีกาไม่เล่นด้วยต่อให้พระใช้วาจาจาบจ้วงนะคะหยิกแกมหยอกหมาหยอกไก่ถ้าคุณมีการท้วงติงรับรองว่าพระไม่กล้าที่จะก้าวล่วงละเมิดวาจาหรือพฤติกรรมไปมากกว่านั้นถ้าผู้หญิงรู้จักเตือนสติ นะคะดังนั้นการที่เราจะไปโทษพระฝ่ายเดียว ก็เป็นไม่ได้ไปไม่ได้ ต้องโทษฝ่ายหญิง ซะมากกว่า คุณไม่ละอายแก่บาปเหรอนะคะคนที่มาพูดหยอกล้อเกี้ยวพาราสีคุณหรือคนที่คุณ featuring อยู่นั้น ผมก็โกน แม้ว่าโอเคจะมีการท้วงติงว่าอ้าวตอนไป featuring กันตอนไปเข้ารีสอร์ทเขาไม่ได้นุ่งห่มเหลืองนี่เขาใส่เสื้อผ้าธรรมดาแต่ใจของคุณคุณคุณกล้าปฏิเสธความรู้สึกในใจของคุณเลยเหรอว่าผู้ชายคนที่ไป featuring ของคุณตามสถานที่เริงรมย์ตามสถานที่ที่พวกคุณนัดพบปะกันหรือไปด้วยกันนั้น ไม่ได้ออกมาจากวัด ไม่ได้ออกมาจากสำนักสงฆ์ พอเสร็จกิจแล้วเขากลับไปทำหน้าที่พระภิกษุสงฆ์แบบนั้นคุณเป็นผู้หญิงคุณไม่ละอายเหรอต่อให้ไม่มีใครรู้คุณไม่ละอายตัวเองบ้างเลยเหรอ นะคะบางคนมีสามีแล้วด้วยนะคะหลอกคนในครอบครัวไปปฏิบัติธรรมไปถือศีลไปสวดมนต์ไปเจริญภาวนาแต่ที่ไหนได้ไปมีอะไรกันกับคนอยู่ในผ้าเหลืองซึ่งนำพรละอายแก่ใจที่จะเรียกคำว่าพระเพราะคำว่าพระที่เป็นสาวกขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านำพรมีไว้ในใจยกมือขึ้นท่วมหัวนะคะเคารพบูชาศรัทธาอย่างพระเกจิอาจารย์ดังๆนะคะที่ท่านได้ล่วงลับไปแล้วนำพรจะเคารพนับถือที่สุดก็คือนะคะหลวงปู่ทวดจะเป็นพระจะมีรูปเหมือนขององค์หลวงปู่ทวดนะคะรุ่นสองสี่เก้าเจ็ดนำพรจะแขวนไว้ประจำอย่างพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์หรือพระเกจิดังๆหลวง หลวงปู่ฟั่นอาจารย์รอนะคะหลวงหลวงปู่มั่น หรือนะคะ ท่านฤาษีลิงดำอย่างนี้นะคะหรือพระเกจิอาจารย์ดังๆที่นำพรไม่สามารถที่จะนำเอ่ยนามท่านมาทั้งหมดได้นะคะเนี่ยเรารู้สึกว่าอย่าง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 ที่แบบว่า ขนาดท่านนะคะได้ รับโลกนี้ไปแล้วทำไมพุทธศาสนิกชนจึงยังคงสักการะศรัทธาท่านแล้วก็จะยังมีพระเกจิอาจารย์ที่ท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบภายใต้ร่มผ้ากาสาวพัสในสมัยปัจจุบันในยุคปัจจุบันนะคะไม่ว่าจะสายวิปัสสนากรรมฐานหรือสายมหานิกายในปัจจุบันนี้ก็มีเยอะแยะนะคะในในใน สังคมชาวพุทธเรามีเยอะแยะนะคะซึ่งเราก็ไม่สามารถที่จะเอ่ยนามท่านมาได้เพราะว่านะคะ ศาสนาพุทธของเรา ผู้ที่ปฏิบัติดีพระองค์ที่ท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบมีเยอะมีไม่กี่หยิบมือเดียวที่เข้าไปทำให้ศาสนานั้นมีรอยด่างแต่จริงๆแล้วศาสนาคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่มีรอยด่างไม่มีอะไรด่างพร้อยคนที่ไปทำไปมองว่านะคะทำให้ศาสนาด่างพร้อยศาสนาไม่พร้อยไม่ด่างพร้อยและพี่น้องชาวพุทธอย่างนำพรไม่เคยเสื่อมศรัทธาในคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าแต่นำพรจะเลือกปฏิบัติตามคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะส่วนพระท่านไหนที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเราก็เลือกเคารพเลือกศรัทธาเอานะคะในดุลพินิจที่ท่านจะเห็นชอบจะเห็นนะคะเพราะว่าแต่ละพื้นที่เราก็ไม่รู้ว่า พระนะคะตามวัดวาอารามไหนตามสำนักสงฆ์ไหนที่น่าเคารพนับถือนะคะแต่มีน้อยพวกที่ กระทำความผิดแล้วหนีมาบวชหรือนะคะ ต้องการที่ไปเป็นทำเป็นแหล่ง บังบังการปิดบัง ซ่อนเร้นกับพฤติกรรมที่กระทำผิด การเกี่ยวกับคดีอาชญากรรมหรือคดียาเสพติดใช้เป็นที่ฟอกเงินมันก็มีเยอะแยะตามที่เราดูในข่าวใช่ไหมคะ เอฟ ซี นะคะดังนั้นเราก็ไม่เหมารวมนะคะเราไม่ได้เหมารวมว่า ไม่ดีซะทั้งหมดหรือดีซะทั้งหมดให้เข้าใจไว้ว่าทุกสังคมไม่ว่าสังคมมนุษย์ปุถุชนคนธรรมดาไม่ว่าจะอาชีพไหนสาขาไหนหรือแม้แต่ในสังคมแวดวงสงฆ์ก็ยังมีทั้งคนดีและคนไม่ดีปะปนกันดังนั้นฝากให้ เอฟ ซี นะคะพี่น้องชาวพุทธนะคะให้ เลือก ที่เราจะ ฟังคำปฏิบัตินะคะ จริยวัตรที่พระแต่ละสถานที่แต่ละวัดวาอารามนั้นท่านมีจริยวัตรที่งดงามปฏิบัติดีปฏิบัติชอบอย่างไรก็ไม่สามารถหลอกสายตาพี่น้องประชาชนเราได้ดอกนะคะเราก็เลือกเอาเพราะนำพรไม่กล้าที่จะบ่งชี้ออกไปว่า พระรูปนั้นดีพระรูปนี้ไม่ดี ให้เราเข้าใจไว้ว่าพระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบในศาสนาพุทธในประเทศไทยเรามีเยอะนะคะมีไม่นิดเดียวที่เข้าไปทำให้พี่น้องชาวพุทธอย่างเราเกิด question mark ว่าเอ๊ะใช่พระจริงหรือพระเก๊ใช่ไหมคะนี่แหละค่ะ นี่คือสาระน่ารู้ในช่วงเทศกาลก่อนที่จะถึงเทศกาลสงกรานต์ Festival ที่นำพรได้นำข้อคิดเตือนใจวันนี้นะคะเพราะว่านำพรได้ดูข่าวนะคะว่างๆนะคะ ถ้านำพรมีเวลาก็จะได้ ถือโอกาสไปที่สำนักสงฆ์ที่เป็นข่าวเช้าโชว์ที่คุณกันจอมพลังลงมาจัดการเองนะคะอย่าลืมนะว่านะคะ ไม่ว่าจะเป็นวัดไหนหรือสำนักสงฆ์ไหนนะคะที่ดังๆส่วนมากจะมีพวกนักการเมืองพวกข้าราชการชั้นผู้ใหญ่นะคะจะไป ทำการ อุปถัมภ์อุปถากนะคะดังนั้นเมื่อมีการเกิดการกระทำผิดภายในบริเวณวัดนั้นหรือสำนักสงฆ์นั้นผู้ที่เขาจะเข้าไปก็เกรงใจผู้ที่จะเป็นผู้ที่ยังคงให้ความ อุปถากอุปถัมภ์อยู่นั้นนะคะบางครั้งนะคะก็ก็ คนที่เข้าไปก็น่าจะ สำเนียกดูให้ดีๆเหมือนที่นภพรได้บอกกล่าวมาแต่เบื้องต้นแล้วนะคะนี่คือสาระน่ารู้ที่นภพรได้เอามาฝากมาต้อนในวันนี้นะคะถ้าหาก เอฟ ซี นะคะ คิดว่า อี พี นี้น่าจะเกิดประโยชน์ให้กับท่านนะคะก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังแรงใจให้กับนำพรภัทรานะคะที่จะได้นำหัวข้อข่าวหรือนำประเด็นปัญหาที่เกิดขึ้นในสังคมไทยเราในยุคปัจจุบันนะคะเป็นยุคที่แบบว่า อยู่ยากนะคะอยู่ยากซะเหลือเกินเราต้องใช้สตินะคะเราต้องใช้ความรอบคอบความละเอียดความถี่ถ้วนในการที่เราจะตัดสินใจอะไรลงไปนะคะสำหรับ อี พี นี้นภพรก็ขออำลา เอฟ ซี ไว้เพียงแค่นี้ก่อนไว้ อี พี หน้าเราค่อยมาพบกันใหม่นะคะพร้อมกับสาระน่ารู้เหมือนเหมือนเดิมนะคะที่นภพรจะมาฝากมาต้อนคือเก่าคือเดิมนะคะ อี พี นี้ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนภพรขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า สบายดีค่ะ เอฟ ซี ที่เคารพรักทุกผู้ทุกคนอยู่ดีมีแห้งแข็งแรงกันสุขสุขคนนะจ๊ะ